น้ำบงบอกคือเกษตรสมบูรณ์ วิถีของหนุ่มบ้านแต้นะครับกำลังจะออกไปหาตลาดที่ลำน้ำพองนะครับ ไป ไป นี่เป็นจุดเริ่มต้นก่อนนะครับ จะเริ่มจากช้านะครับ
เดี๋ยวเริ่มจากช้าๆไปก่อนนะคะ
เกาหลีนี่นี
อันนี้แชมป์แชมป์อาจจะไม่ได้ซ้อมนานนะคะ
จากไป ครับผม
เดี๋ยวปีนี้ต้องรักษาแชมป์ให้ได้นะคะ
ครับ เราไปไปซ้อมแล้วก็จะมาแข่งรักษาแชมป์เก่า นะครับที่มาร่วมถ่ายทำมาร่วมรับฟังการแถลงข่าวนะครับซึ่งพวกเราชาวเกษตรสมบูรณ์นะครับต้อง
โอเคขอบคุณค่ะที่เป็นการแสดง
ครับเสียงปรบมือ
นะคะขอบคุณค่ะ
ให้เพียง เป็นตัวอย่างบางตอนนะครับของ
ทั้งอุทยานแห่งชาติหลายอุทยานแห่งชาตินะครับแล้วก็มี นะครับซึ่งในสถานที่ท่องเที่ยวมากมายอย่างนี้ท่านผู้ว่าเราก็แบ่งเป็นห่วงสามห่วงด้วยกันนะครับเป็นการท่องเที่ยวทั้งสามฤดูที่สามารถท่องเที่ยวได้ตลอดทั้งปีนะครับในช่วงสามฤดูเนี่ยทางจังหวัดชัยภูมิของเราก็จะมีกิจกรรม ซึ่งเป็นการท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรมนะครับสอดเป็นต้นนะครับงาน เมื่อวานที่เราไปก็งาน งานผีสุนะครับงานแห่ผีสุของอำเภอเมืองวันที่ สามถึงเจ็ด กันยายนนี้นะครับก็ทางอำเภอเกษตรสมบูรณ์ของเราก็ได้จัดงานสาวบ้านแต้นะครับซึ่งภายในงานเนี่ยมีกิจกรรมที่หลากหลายมากนะครับก็จะมีการประกวดต่างๆแล้วก็จะมีการแสดงสินค้าโอท็อปนะครับแล้วก็ตลอดจนอาหารท้องถิ่นนะครับที่ทางอำเภอเราเนี่ยได้คัดสรรมาอย่างดีนะครับแล้วก็ภายในงานเนี่ยที่เป็นไฮไลท์เลยก็คือจะมีการปั่นจักรยานของสาวบ้านแต้ทั้ง สิบเอ็ด ตำบลนะครับก็จะมาซึ่งแสดงออกถึง ถึงความสวยงามความน่ารักความอ่อนหวานอีกทั้งก็ยังเป็นการช่วยรณรงค์การลด โลกร้อนด้วยนะครับ ครับในงาน วันที่ สามถึงเจ็ด เนี่ยทางเราก็ได้มีการจัดเตรียมจักรยานนะครับเอาไว้ที่บริเวณที่ที่ว่าการอำเภอนะครับนักท่องเที่ยวที่มาเยี่ยมชมในงานเนี่ยก็สามารถหยิบยืมจักรยานที่พวกเราเตรียมไว้ให้นะครับไปเยี่ยมชมภายในงานได้นะครับแล้วก็ภายในงานก็จะมีสินค้าทางการเกษตรซึ่งทางอำเภอเกษตรสมบูรณ์ของเราเนี่ยเป็นแหล่งขึ้นชื่อในการผลิตสินค้าทางเกษตรไม่ว่าจะเป็นส้มโอไม่ว่าจะเป็นแตงโมก็สามารถปั่นไปเยี่ยมชมสวนต่างๆได้ครับก็ทางจังหวัดชัยภูมิของเรานะครับก็เป็นเมืองรองท่านผู้ว่าราชการจังหวัดท่านอนันต์นาคนิยมก็ตั้งใจที่จะส่งเสริมการท่องเที่ยวเมืองรองนะครับโดยของกิจกรรมสาวบ้านแต้เนี่ยก็เป็นหนึ่งในกิจกรรมการท่องเที่ยวของจังหวัดชัยภูมิที่เราส่งเสริมนะครับเราก็รณรงค์ทุกอย่างครับไม่ว่าจะด้านสินค้าทางการเกษตรด้านโอท็อปแล้วก็การปั่นจักรยานเพื่อลดโลก